สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่กระโทกโชคชัย
ด่านกระโทกเลื่องลือไกล หลวงพ่อใหญ่วัดนอกศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตดินเผาด่านเกวียน แห่เทียนพรรษางามตระการ โบราณสถานปรางค์พระโค หนองสโหน่หินทรายงาม ลือนามทองเหลืองบ้านบิง อร่อยยิ่งหมี่กระโทกโชคชัย
หลวงพ่อใหญ่วัดนอก เป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถวัดนอกไวยฤทธิ์ เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญต่อชาวอำเภอโชคชัยเป็นอย่างมาก เพราะมีความเชื่อกันว่าหากมาขอพรสิ่งใด จะได้สมดังใจปรารถนา หลวงพ่อใหญ่วัดนอก พระประธานประจำวัด ประดิษฐานเป็นพระประธานภายในอุโบสถ มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยศิลาแลง เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
เราไปดูเครื่องทองเหลืองกันเลยค่ะ
หัตถกรรมเครื่องทองเหลืองบ้านบิง เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านผู้ผลิตเครื่องทองเหลือง กลุ่มแรกที่ได้พัฒนาฝีมือตัวเอง จนเป็นที่ยอมรับจากลูกค้า ทั้งในและนอกประเทศตัวอย่างสินค้า เช่น รูปแบบเทพเจ้า พระพุทธรูปและศิลปะอื่นๆ อีกมากมาย จนมีชื่อเสียงโดยเฉพาะความประณีตและความละเอียดของฝีมือช่างทำทองเหลือง ซึ่งกลายเป็นจุดสนใจของอำเภอโชคชัยจนถึงทุกวันนี้ และในปัจจุบันยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทำเครื่องทองเหลืองขึ้นชื่อของอำเภอโชคชัยและได้รับการยกย่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ด้านรางวัลเชิดชูเกียรติปี 2549 และวันนี้พวกเรามีโอกาสได้ทำเครื่องทองเหลืองด้วยค่ะ
ใครไปมีชัย
ไปกันเลย
กระโทกอำเภอโชคชัย ดังละไปทั้งแผ่นดิน
ต้องได้ยินชื่อบ้านกระ
แห่เทียนพรรษาเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นของอำเภอโชคชัย ซึ่งจัดขึ้นทุกปีมีการแกะสลักต้นเทียนที่วิจิตรงดงามตระการตา เพื่อประกวดความสวยงามในระดับอำเภอและระดับจังหวัดนครราชสีมา เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของช่างเทียนโคราชให้ยังคงสืบต่อไป ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีให้ยังคงความดีงามอย่างยั่งยืน เสริมสร้างความสามัคคีของชุมชน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมา
โอ้โห ต้นเทียนพรรษาสวยงามมากค่ะ
ผัดหมี่อำเภอโชคชัย ผัดหมี่กระโทกหรือคั่วหมี่ คั่วหมี่กระโทกเป็นอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของอำเภอโชคชัย ดังคำกล่าวว่า มาถึงโชคชัย ไม่ได้กินผัดหมี่กระโทกเรียกว่า มาไม่ถึงโชคชัยอย่างแท้จริงค่ะ คนท้องถิ่นต่างพาไปฝากท้องที่ร้านป้าเปลื้อง ตำนานความอร่อย 20 ปี เพื่อลิ้มลองผัดหมี่กระโทกจนได้รับรางวัลมิชลินไกด์ 2025 และรางวัลโอท็อปของดีเมืองโคราช ผัดหมี่ทำจากเส้นที่มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม อร่อยแท้แน่นอนค่ะ
ดังละไปทางแผ่นดิน
อย่าลืมมาเที่ยวอำเภอโชคชัยกันเยอะๆนะคะ
ดังละไปทางแผ่นดิน ต้องได้ยินชื่อบ้านกระโทก ใครไปมีชัยมีโชคต้องไปกระโทกอำเภอโชคชัย